นายธวัชชัยนามสมุทร รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี นำคณะกรรมการพัฒนาฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาคลองดาวเรืองเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบ พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้กิจกรรมพัฒนาฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำจังหวัดจันทบุรี ลงพื้นที่สำรวจเตรียมความพร้อมการจัดกิจกรรมโดยมีหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่สำรวจความพร้อม โดยในการสำรวจครั้งนี้จะเริ่มดำเนินการในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะนำเครื่องจักรลงทำการขุดลอกคูคลองตลอดเส้นทางคลองดาวเรือง ระยะทางประมาณ สอง กิโลเมตร และวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะนำกำลังพลและจิตอาสาลงพื้นที่ทำความสะอาดเก็บกวาดให้สวยงาม ในการพัฒนาและฟื้นฟูคลองดาวเรืองนี้ สืบเนื่องจากจังหวัดจันทบุรีได้เสนอชื่อคลองดาวเรืองตำบลพลับพลาอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี เป็นแหล่งน้ำที่จะดำเนินการฟื้นฟู เพื่อจัดทำเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบ พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกทั้งยังช่วยแก้ปัญหาช่องทางระบายน้ำปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากน้ำรอระบาย และยังจะเกิดประโยชน์ต่อเกษตรกรชาวสวนผลไม้ในพื้นที่ตลอดลำคลองอีกด้วย อีกทั้งยังเป็นการรณรงค์และสร้างความตระหนักให้ประชาชนที่อยู่อาศัยบริเวณใกล้กับแหล่งน้ำ มีความรักความหวงแหนและมีจิตอาสาในการดูแลรักษาแหล่งน้ำให้มีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยและสวยงามอย่างยั่งยืน